สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวปิ่นสิพาพี่น้องไปเลาะห้วยคือเก่าพี่น้องไปหาเห็ดไปกับบ่าวโขงพี่น้องไปบ่าวโขง
สวัสดีพี่น้อง ไปเลาะป่าเลาะห้วยเลยพี่น้องว่าสิมานพี่น้องหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
ไปหลุดไปชมกันพี่น้องไป ตอนเราไปหาเห็ดพี่น้องเราชมเขาเขียวๆงามๆกันพี่น้อง เขียวงามเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ คุ้มพอแล้วพี่น้อง
มาพี่น้องมาเจอเห็ดอีกแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่พี่น้อง
เหมือนอีกแล้วพี่น้อง ปาดมาแน่นะพี่น้อง ทั้งหน้าบานเลยทั้งหน้า โอ้พี่น้องทั้งหน้า บานไปเลย ทั้งนี้ก็ยังจุ่มอยู่ได้ งามเนาะ ดอกน้อยๆงามๆ โอ้พี่น้อง
เอาเก็บเลย
เดี๋ยวสปินสิเก็บไปพี่น้อง นี่ หาได้เสียมใหม่พี่น้องมานี่ ใส่ครั้งแรกมือแรกเลยมานี่บอกคงเห็นให้สปินโดยเฉพาะเลย มาเฮ็ดโดยเฉพาะเลยสปินสิลองเสียมใหม่พี่น้อง
นี่พี่น้องงาม
อุ้ยขากว่ะบ่คง
เขาดีบ่
มันเบาเบาไง อุ้ยสปินเราคักเลย โอ้สปินเห็นในคลิปเขาเจ้าใส่เสียมหน่อยนะคือสิคักมาลองคักอีหลีพี่น้อง จ้ะ หกก็หน่อยพี่น้อง เก็บไว้ขึ้นได้พี่น้องแบบนี้ เก็บได้ไวขึ้นนะ บ้านน้ำจุ่มน้ำ
นี่สปิน หลบเลย
ปิ่นบ่เห็นเนาะ โทษทีพี่น้องเลย โทษละลาย
นี่กระเด็นบานมาเลยพี่น้องเอ้ย ขาวอยู่ เออหล่นลงไป
มันเถาแล้วมันหล่น
มารอบนี้มีดอกบานหลายหน่อย
มันหกมีใครเห็นมันเนาะ เลยบานสะพังเลย จะหน่อย ดอกเดียวก็งามเลย อุ้ย หอมหุยหุย
สาวปิ่นเริ่มพัฒนาแล้วพี่น้องเก็บไว้ขึ้น
ได้เสียมใหม่เด้ ได้เป็นได้เสียมใหม่ เราคงออกแบบให้คักแน่เลย อุ้ยดอกงามเด้ งาม น้องเขาโพดเลยนี่
แข็งบ่
แข็งดีเนี่ยแข็ง งามเลย
ดอกหน่อยนี่
<laughs> ออกแป้นอันนี้เนาะ ออกแป้นค่ะเลย
นี่พี่น้อง งาม
ดอกงามเนี่ย ดินทราย
ดอกก็ยาวแท้นะ
ใช่ นี่เอา นี่เนาะ ยาวๆเนาะ
อุ้ย สามสินทองอก
<laughs> นี่คือกันเนี่ย
เห็ดปวกเป็นนี่พี่น้อง ขายาวๆเนี่ย
<laughs> ยาว ดินทรายเด้ ผูปลา เตะเพิ่มเนาะ
นี่กำลังแตกเลยนะ
โอ้ โอ้ ตก ตก
หวานแล้วแต่มันขึ้นบ่ได้
ออกในตะพังหัวเลย ผู้พี่น้องเห็นบ่
พี่น้องตัวงาม มันต้องมีปนกันพี่น้อง ปลาปุอยู่พี่น้อง
งามเนาะ ทางใหม่ซ้ำ ทางใหม่ ว้าว ตะขา ดินมันแน่นๆ นะ ดินแน่นแฮง งามเด้ นี่พี่น้อง จูมงามงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ขนาดก็มีนะพี่น้อง โอ้ ใส่หลายอยู่ ดินแน่นเนาะ จะยังเจาะกินมันเลย แมงไม้ อุ้ย พี่น้อง ดอกนี้นะพี่น้อง
ดอก
อุ้ย แต่ขาสั้นๆ เลย
เบิดแล้ว
อันนี้ยังกินอันนี้ มันยังไร หลังจากเก็บแล้วอาจจะมาให้พี่น้องเบิ่งในกระตาเฮาพี่น้อง มื้อนี้จูมก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็พอกินอยู่พี่น้องพอแกงอยู่ นี่ไปกับบ่าวโขงหมานคือเก่า
เก้าพี่น้องประมาณครึ่งตา
<laughs>
ดอกงามไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็พ้อกันเนาะคลิปหน้าว่าสิไปทางใดก็ฝากกดติดตามแล้วก็ กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ช่องสไตล์สาวปิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี